สบายดีเนาะสบายดีหมู่เพื่อนสุขุสุคนเนาะคลิปนี้ เฮาสิพาทุกคนมาแก้เนาะ Excel เนาะตัวอย่างข้าพเจ้าสิเปิด Excel เนาะ สิเปิดเนาะเนาะ ข้าพเจ้าสิกดปริ้นเนาะนี่เนาะ กดคำว่าปริ้นเนาะ นี่เนาะมันจะขึ้นแบบนี้เนาะนี่เนาะ มันปริ้นบ่ได้นี่เนาะเนาะ จะสิปริ้นเอกสารเป็นไฟล์ Excel มันบ่ได้แน่นอนเนาะเฮาสิคลิกปริ้นตัวอย่างเฮาพิมพ์นี่พิมพ์ได้ตัวอย่างเนาะ เนาะพิมพ์ อ่าพิมพ์ได้นี่ ตัวอย่างเฮาพิมพ์นี่เนาะเนาะ พิมพ์ได้นี่ นี่เนาะแต่ว่าเฮาสิคลิกปริ้นแล้วคลิกบ่ได้เนาะปริ้นบ่ได้นี่ นี่เนาะ ฉะนั้นเฮามาแก้นำกันเนาะ เปิดโค้ดออกเลยเนาะ นี่เนาะเฮามาแก้นำกันเลยเนาะ ขั้นตอนแรกเฮาก็เข้าตัวนี้เนาะเฮามาพิมพ์คำว่า นี่เนาะ run เลยเนาะ run เนาะ พิมพ์คำว่า run ก่อนเนาะ เนาะ ให้ข้าพเจ้าเสียบก่อนเนาะ เปลี่ยนภาษาก่อนเนาะ run เนาะ พิมพ์คำว่า regedit นี่เนาะ นะทุกคนเนาะเบิ่งเนาะ นี่เนาะ regedit เนาะ แล้วก็กดโอเคเนาะ แล้วก็กดแยกเนาะ แล้วเราก็มาเข้าคืนเนาะนี่เนาะ มาเข้าทีนี่เนาะ มันจะมาหน้าต่างตัวนี้ครับมาเข้าตัวนี้เนาะนี่เนาะนี่เนาะ เข้ามาที่นี่เนาะ ที่ current user นี่เนาะหลังจากนั้นเราก็มาหาคำว่า software นี่เนาะ นี่ software นี่เนาะ นี่มาหาคำว่า soft software นี่เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาหาคำว่า Microsoft เนาะ เนาะเนาะ Microsoft นี่เนาะ หลังจากนั้นเราก็มาหาคำว่านี่เนาะ Windows เอ็น ที เนาะนี่เนาะ Windows เอ็น ที เนาะ Windows เนาะ Windows เอ็น ที เนาะ แล้วก็เข้า current นี่เนาะนี่เลือก current version นี่เนาะเลือกตัวนี้เนาะ นี่คลิกช้าๆเนาะทุกคนเนาะหลังจากนั้นเราก็เลือก Windows นี่เนาะนี่เลือก Windows นี่เนาะเนาะ Windows นี่เนาะคลิกขวาเนาะคลิกขวาแล้วเลือกเนาะเลือกตัวนี้เนาะเนาะแล้วเรามาทำการติ๊กบางหนึ่งนี่มันบ่ทันติ๊กแบบนี้เนาะเนาะติ๊กเนาะติ๊กตัวนี้เนาะติ๊กแล้วกด Apply เนาะนี่เนาะกด Apply เนาะเขาว่ามันมันตะกี้มันยังบ่ติ๊กแบบนี้เนาะบ่ติ๊กแบบนี้บ่ติ๊กแบบนี้เนาะเนาะเนาะที่ว่ามันบ่เป็นนะมาติ๊กแบบนี้ติ๊กแบบนี้มาติ๊กแล้วก็ Apply เนาะโอเคหลังจากนั้นเราก็โค้ดออกเลยเนาะเนาะโค้ดออกเนาะหลังจากนั้นเราก็มาเข้าเบิ่ง Wi-Fi เนาะเนาะเข้าเบิ่ง Wi-Fi ว่าเข้าเบิ่ง Excel เนาะขออภัยเนาะเข้า Excel เนาะเนาะเนาะมันมาเข้าเบิ่งตัวนี้เนาะนี่เนาะบัดนี้หน้าต่างมันก็จะต่างเนาะพี่น้องเนาะอ่านี่เนาะนี่เนาะหลังจากนั้นเราก็เข้าปิ้นลองเบิ่งบัดนี้เนาะเข้าปิ้นเนาะนี่เนาะบัดนี้มันจะได้แล้วบัดนี้เนาะเนาะเนาะฟันธงว่าทุกคนถ้าว่าเฮ็ดแบบของข้าพเจ้าแนะนำนี่รับประกัน พันเปอร์เซ็นต์ เลยเนาะจะได้เนาะหลังจากนั้นเราก็มาทำการเสียบ printer ลองเบิ่งเนาะข้าพเจ้าเสียบ printer ก่อนเนาะเสียบ printer แล้วเนาะคือของข้าพเจ้านี่ Canon จี สองพันสิบ เนาะเลือกตัวนี้เนาะมันก็ขึ้นว่า Ready เนาะเนาะเดี๋ยวข้าพเจ้าสิมาปริ้นเอกสารเนาะวันนี้เนาะสิมาปริ้น Excel เนาะมันจะบ่ฟ้องแล้วเนาะใส่ Excel ก่อนนี่เนาะเปิดตัวนี้ขึ้นมานี่เนาะสิปริ้นตัวนี้เราเบิ่งเนาะหน้าที่หน้าเดียวเนาะกดกึ๊บ print นี่เนาะสิกำหนดเอาหน้าเดียวเนาะหนึ่งหน้าหนึ่งนี่เนาะหน้าหนึ่งนี่เนาะหน้าเดียวเนาะกดปิดเลยเนาะมันนี่นี่เนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งเนาะบัดนี้เนาะยังลายน้ำหมึกเนาะนี่เนาะหลังจากมันลายน้ำหมึกแล้วเรามาเบิ่งว่ามันสิออกบ่เนาะแต่ว่ามันบ่ฟ้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนี่นี่เนาะเนาะ โอเคเนาะใครที่ว่าเจอปัญหาแบบนี้เนาะให้ทุกคนสามารถเฮ็ดตามข้าพเจ้าแนะนำเลยเนาะนี่เนาะรับประกันว่าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองเนาะถ้าว่าทุกคนเห็นว่าคลิปเราเป็นประโยชน์เนาะก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามช่องของเราเด้อเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะเจอกันใหม่ อี พี หน้าเนาะขอขอบใจเนาะ